สวัสดีครับผม อันนี้ก็เป็นวัน <coughs> วันทำงานของเรานะครับผม ตอนนี้ก็เดินกลับตรงนี้นะพอพอกุ้ง มันอันนี้นะ มันไม่ถึง ไม่ถึงที่หนูโอนมา
เขาบอกเหรอ
ใช่
อ๋อได้อันเดียวใช่ไหม
ไม่ มันแปดร้อยเอง เดี๋ยวให้เดี๋ยวโอนคืน
ได้แล้ว
โอเค ขอนะปก ตึ๊บตึ๊บ
คุณแม่ได้ดิตัวแม่ได้นี่
เจ
ดูกระเป๋าก่อนให้เกียรติ
เจ
เจ
ด้วย
เจนอกอ
แบรนด์เนมทั้งตัว
อุ้ยแบรนด์เนมทั้งตัวเลย
ลงเกลือ
ฮะ
แบรนด์ลงเกลือ
อย่ามาว่านะ
แบรนด์เนมแบรนด์เนมเท่าไหร่คะ
อันนี้ ฮะ
อุ้ยอันนี้ใช่โกลเด้นไหม ถ้าโกลเด้นก็จัดนี้เลย
มีแต่ มีแต่เห็นไหม มีแต่ของภาษาอังกฤษทั้งนั้น เสื้อลายสปอร์ต รองเท้าพลาสติก
เสื้อไนกี้ปะไนกี้
ก็ ไนกี้จ้า
ติดสัญญาณไหมนะไอ้ติด
แม่หัวคือบ่หันมา
นะ
แค่บางปลา
กูคือเอสุปชัยเนาะจักหน่อยกูกันแต่ยืดขาอย่างนี้แต่แอปยืดขาเนี่ยกูมันเปลี่ยนเราไปชัดแน่เลย
กันก็คืออันนี้อยู่ด้วยนี่มันคืออีหลวยตอนถือกระเป๋าใช่หรอ
แม่นอยู่บ่
เพราะว่ามันเริ่มเริ่มท่าอยู่นี่เลย
อ่าพ่อออจะนี่หรือเปล่า ไปลบเพลงออก มันลบได้
ที่ไหนคะ
อัพโหลดคลิปแล้วค่อยไปลบเพลงออก ลบเพลงออกมันก็จะไม่มีเพลงแค่ช่วงเวลานั้นไง มันดูได้ลิขสิทธิ์อะลงคลิปหรือยัง
ลบเพลงที่โดนลิขสิทธิ์เหรอคะ
ใช่ มันลบได้ พอเราอัพคลิปเสร็จปุ๊บ มันจะติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมเราก็ไปลบออกในแคสบอร์ด
มันแล้วแล้วแล้วเพลงอ่ะมันจะลบแค่เพลงที่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ มันจะลบแค่เพลงมัน
แต่ว่าเสียงเราล่ะ
เสียงเราก็จะเงียบแค่ตอนนั้น เหมือนเพลงลำหนูอะ
บอก อุ๊ย
เหมือนเพลงลำหนูอะสี่นาทีอะพี่ปิดเสียงหมดเลยสี่นาที
แล้วมันได้ยินเสียงไหม
ไม่ พอเพลงจบปุ๊บเสียงก็จะกลับมา
เขาไปจอดอย่างบุตร
อ๋อ
ลบเลยมันไม่น่าจะนานหรอก
เดี๋ยวให้พี่แพ็คสอนพี่แพ็คสอนหนูเลยเด้อ
ไปไหน
กลับไงไปงาน
นั่นไงรถอยู่นั่น
เอา
โอ้
อุ้ยขอหน่วยนึงเท่าไหร่
<laughs> ดี
เอาดีๆ
ถ้าสองร้อยจริงๆฉันได้ไปสองร้อย
จริงวะ
เอาก็เป็นบักทันเสียเป็นบักกอกเลย
ก็นี่ปากกออยู่พี่
บักกอกอยู่ใส่กันแน่
ทีนี้
เท่าไหร่หนูโอนให้
ไม่เป็นไรยี่สิบบาทดี
บ๊ายบายเจอกันที่งานนะคะ
กินนะ
บ๊ายบาย
บ่เอา
มันแสบ
นางฟ้าเขาไม่กินกัน
เอาอันนี้อะไร
นางฟ้านางฟ้าอ่าวไทย
ไปหลิวเจอกันที่งาน
เกือบไปเอาของ
บายบาย บอไม่แซ่บ
โอ้โห ไอ้หลิวสายขนสายขนระวังเตะระวังเตะระวังเตะโอ้
ก็มาเจียบกับหันจึ๊กเลย
เออ จะเตยไปใส่สัว
สั่งงานหรือเปล่า
ห้องน้ำไหนอ่ะ
รักเขาหาแล้วเลย
ถ่ายคลิปอยู่ อันนี้นะครับ ขอบคุณบ้านดินนะครับ บ้านฮัก น้องฮักแพงพ่อแม่แม่นะครับ ที่เอ่อ
เปิดห้องแล้วก็
เปิดห้องให้พวกเรากุญแจรถอยู่ไหน
อาหารวันนี้มื้อนี้
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
แต่น้ำหอมพังอุ๊ย
น้ำบอกอะไร
น้ำหอม ไม่ อันนี้ซื้อเอง
ไม่ว่าเลยต้นโห
พี่เตยอ่ะ แล้วไงมาแล้ว
ทำไมถึงไม่ทำ
โอ้ย หัวน้ำหอมพังอ่ะ ซ่อมไหนได้อ่ะ บรรยากาศดีมาก ดีเลย ขอบคุณบ้านทางน้องฮักเพลงนะครับบ้านทางหัวใจเกียรติขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม ตื้อดึง พร้อมเดินทางกันต่อ จัดที่จัดที่นั่งหรือยัง
จัดแล้ว
เดี๋ยวมีแกต้องจัดดีๆนะ เพราะเดี๋ยวจะมีสมาชิกมาเพิ่มอีกสองนะอย่าเตยอย่าลืมนะ
ไม่เป็นไรเข้าบ้านเขาก็เอาของลงอีกครึ่งหนึ่ง
เอาของลง เพราะสมาชิกน่าจะดื้อแน่นอน
แมนต่อไปจะเข้าถึงร้านรถบัส
อันนี้อ่ะ ต้องเอาผ้าห่มออกประเด็นน่ะ เดี๋ยวเราไปงานกันต่อนะครับ
มาหนึ่งเจ๊ตังจะซื้อกระเป๋าให้ลูกเจ้าไป
บอ ไม่ซื้อ
ซื้อ
ซื้อทำไม
เวลามันนอนก็จะได้ให้มันเข้าไปซื้อทำไหมให้มันเข้าไปสอดในกระเป๋า
แค่รถนี่ก็เต็มแล้ว เดี๋ยวมีคนซื้อให้มันเอง
เอาของฉันบ้าล่ะ
ไม่เอา เอาอันนี้
ฉันสั่งมาสามอันพุท
ไม่เคยซื้อ จริงไหมเอาเอาหนึ่ง
จริง มีกระเป๋าแบบนี้อันนึงแล้วก็มีบ้านอันนึงแล้วก็
เอาบ้าน เอาบ้าน
มีกระเป๋าที่สะพายข้างอันนึง
ฉันจะสั่งเสื้อผ้าให้มันแบบเยอะๆเลย
สั่งมาเผื่อนะ
ฉันจะเอาแบบน่ารัก เพราะว่าตกสั่งมาเผื่อสามตัวเลย สั่งเผื่อมิมี่ด้วย เพราะมิมี่มันดื้อ
มิมี่มันใส่ไม่ได้มิมี่มันเป็นผู้หญิง
เอ้า มันเป็นทอม
โอเค
อีมี่เป็นทอม อันนี้ก็เดินทางไปงานนะคะผม ตอนนี้ก็
คุณส่งมาแล้วเหรอ
ไปแล้วพ่อเติมนี่ไงรถพ่อเติม
นี่ไง
พอพอไหนอะไรเนาะไอ้หลิวไปแล้วพ่อเติม
เอารถออกมาเร็ว
แต่ว่าคือเราเดินทางกันไกลมากทุกคนแบบสงสารพ่อเติมมากขับรถแบบคนเดียว
อีกสองกิโล
เรากำลังไปงานกันนะครับตอนนี้ น่าจะ
เอ๊ะ
ถามก่อนจะได้เอาที่เอาเอาอันนั้นลงมานอน
หนูว่าพรุ่งนี้ก็งานเจ้าภาพปะพวกเนี้ย
เออ
เจ้าภาพหมดเลยเนาะดูทรงอะ
ก็ใส่สุรินทร์มันวะ
สุรินทร์สุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษแล้วก็บาง สามวัน ฉันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องอีกสามวัน แต่เราก็รู้จักบ้านน้องแล้วปะ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ไปบ้านน้อง
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร ไปงานแหน่
เออไปงานแหมโอ้เหลือสองตา ขอบ
อ๋อ
ขอไปนี่ก่อนได้ไหม
ฮะ
เขาก็ถามก็ไปหยังเนาะก็ไปหยังก็ไปหยัง
ไปไหน ไปไหน
ก็ถามไปหยังไง
เข้ามาหน้า
จะได้เข้าอยู่เหรอ ไม่เขาปิดแล้วเหรอ
อย่างเขาบอกมวนๆเหรอเคยบอกมวนเขาบอก
อันนี้ก็ไป อันนี้บรรยากาศนะครับขออนุญาตให้อ่านให้มันครบแปดนาทีนะครับพ่อแม่แม่
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
กิโล
หนึ่งกิโล
หรอ เจ็ดนาทีแล้วโอ้โหพ่อแม่ครับดูคลิปไม่จบนะ อุ้ยคาเฟ่ ถึงแล้วเหรอดิ
ลอยแล้ว
สมายแลนด์อ๋อที่พัก อืม
มิมิ มิมิซ้าย
กล้องชัดไหมครับ สถานที่เที่ยวเหรอ
อืม
ที่รถติดติดคนเยอะๆนะ
ต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ใจเย็น ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณ
อ่า
บ้านฮักน้องฮักแพงนะครับคือ support พวกหนูตลอดเลยแล้วก็ มอบแต่สิ่งดีๆให้พวกหนูนะครับเกมมดคันไฟนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดใครจะเอาคลิปน่ารักน่ารักไปใช้ก็ใส่เครดิตให้ด้วยนะครับ
มาตัง ขอมือหน่อย
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอมือ